สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุล เจ โอ วัน Official ครับ มามาพี่น้องมื้อนี้อยู่วัด โพธิสมพอโพธิสมภารครับบ้านโพนตาลพี่น้อง มาเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แต่ว่า มื้อนี้ครับ ปะทะกันครับวงสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองพี่น้อง ในทางเขาครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่างานฟรีหรือว่างานเสียบัตรเนาะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับบรรยากาศ หน้างานครับ นี่ลูกชิ้น เครื่องดื่ม
ไปลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วของพี่น้องมานั่งลง อ่ามานั่งลงแบบนี้ กันสักวันผู้ใด
หามาพี่น้องเด้อหนองคายครับ
การที่ทางกันสักวันเด้อ
มาเบิ่งมาเบิ่ง
เรียบร้อย
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ขาดที่บุญที่ได้ขาดที่มาอันว่าบุญบุญนี้
โอ้
ผู้ใดปันแจกมันบอกว่าเปรียบของใดคือดังไม่พากลาง
มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับ ของจอดรถจอดลากว้างขวางครับทงหน้าเลย
เกิดจากเข้ากินเขาเข้ากินเท่ากับไปกินมันบอกไปกินทองเขานั่นผู้บอกกินทองเด้อครับพี่น้อง
มามาพี่น้อง บ่าวดุลพามาเลาะเบิง โอ้ไปไหว้พระธาตุก่อน
พี่น้องแม่ขึ้นก่อนเด้อแม่
สวยงาม
ก่อนเราไปที่นี่กันเตรียม
งานมหาพุทธาภิเษกนมัสการพระธาตุโพนตาลวสัน
เปรียบเปรียบเปรียบผู้ใดเปรียบที่เพราะว่าเปรียบกันทุกคน
วัด โพธิสมภาร
เปรียบอย่างน้อพวก
ตำบลค่ายบกหวาน
เปรียบสมัยโตบุญนี้อุปมาคือแก้วปั้นน้ำพอกับแม่
เดี๋ยวพามาแวะทางนี้กันครับพี่น้องครับ
เป็นผู้สอน่สั่งให้เข้าโหถึงเหตุการณ์ถึงเฮาจะดับใจเนี่ยดับกันธาตุทั้งสี่
นี โอ้สวยงามครับ นั่นโอ้คือเว้าดีแท้วะ
บุญศักดิ์สิทธิ์เป็นเสียงจองนาวเด้อขึ้นสู่สวรรค์เด้อแม่เด้อ
พอโคศก โอ้
คำว่าบุญบุญนี่บ่มีผู้ใดปันแจกแยกประเภทออกแล้วเห็นแก่สู่ประการ
งามงามงามครับ นาน
เจ้าทำบุญมือนี้สาธุเด้อขอให้เป็นบันไดแก้ว
สาธุเด้อ
ขอให้เป็นใบนั้นบันไดไต่ขับว่างนำพันกระแสไปเบิ่งแม่พี่น้องขั้นใดยางสะพันศิล
นาน
บ่มีวินเสลงเท้าไปว่าทั้งหน้าถ้ากับพี่น้อง
<laughs>
เพิ่นก็ยังบอกว่านำเพิ่นกับพี่น้องทั้งวัดทั้งว่าเพิ่นได้จัดงาน้ขึ้นงานใหญ่ๆจังซี่
โอ มาจากสปปลาวก็มาพี่น้อง
ก็ต้องอาศัยคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณอาคุณตาคุณยายคุณหญิงคุณมาทำบุญร่วมกันเป็นเจ้าภาพนำกันเด้อครับพี่น้องเพราะว่ามีเวลาทำบุญไปครับพี่น้องคงจะบ่เกินสามทุ่มที่โดยประมาณ
สาธุ สาธุ มามาครับพี่น้อง
เพราะว่าส่วนมากแล้วโฆษกบริการแนะนำพ่อแม่พี่น้องนี่ส่วนมากก็บอกไปฮอด
นี่ครับพี่น้องพระธาตุครับ ปูนแสงสาวน้อยทางในเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพี่น้องคลิปนี้ พามาทำบุญก่อนครับ มาบูชาพระไตรพี่น้องครับ
เชิญเลยครับ ไม่ได้มีจะคอยใคร
มามาพี่น้องทำบุญครับ
เรือเมล์และรถไฟมันก็จะไปตามเวลา โอ้เออึดอาดมันจะพลาดปรารถนา ชาติแล้วจะโศกาจะลงว่ามาช้าไป
ใจนะครับพี่น้องผาไต สาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องอยากแลกเงินยางมานี่ยางมาเรื่อยๆเห็นคุณพ่อผู้ชายนี่นี่นี่แลกน้ำเพิ่นนี่ละอยู่มองนี่ละ
โอ้เว้าดีไว้พิธีกร
นั่นละมองแลกเงินพี่น้องแนะนำอาโฉนดที่ดินอยู่มองสุดๆพี่เด้อพี่น้อง
<laughs>
อ่าเพิ่นอยากแลกเพิ่นเห็นหยัง อ่าครับต้องบอกเพิ่นแนะนำเพิ่นอ่าครับพยายามได้บอกกันสุคนนี่ <laughs> ส่วนมากก็ดี
ยางสามรอบครับพี่น้องครับ
อ่าเพราะว่ายิ่งเป็นสวสวแล้วครับลังเทียกับบอกกันกะหา
ครับขึ้นถวายเทิงๆครับ นี่สามรอบแล้วก็ขึ้นถวายโอ้หนักงาม
หาอีเด้พอบ่ได้ยินคักเสียงเครื่องเสียงเพิ่นกระดัง
แล้วแล้วขึ้นถวายผ้าไตรเทิงนี้ครับ
เราต้องบอกเพิ่นว่าบูชาพาแล้วนั่งก่อนเด้อคุณแม่เด้อ
คุณ
อ่าโคศกสิภาวา
เวทีสาวน้อยอยู่บนครับ
บูชาโฉนดที่ดินหลักก็นั่งก่อนเด้ออยากให้โคศกอ่านก็เอาว่างก่อนให้โคศกโคศกก็จะได้ประกาศให้กับพี่น้องเพิ่นว่าพี่น้องมาฟังแล้วก็บ่ จะได้รับบุญรับ
โอ้นี่ครับของผู้ใหญ่ท่านนี่
แล้วอ่าสำหรับจะได้รับบุญสดจากทำเราดีที่ทำที่ต่อในตอนนั้นพี่น้องที่ได้บุญนั่นเอง
นะครับพี่น้องครับ
เอาพี่น้องนั่งเลยครับพี่น้องยกพาใจอธิษฐานแต่ละคนก่อนเด้อ
งานทำบุญนำกันเด้ออนุโมทนาบุญเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซีแฟนคลับในช่องบ่าวดุล
ยกพาใจยกขึ้นไล่ควงควงสวยงามโปมือไว้ หรือจะใส่ขอศอกประนมมือไว้ก่อนก็ได้ผู้ใดมีคำอธิษฐานส่วนตัวส่วนตัวเจ้าของอธิษฐานกันก่อน
โอ้เพิ่นเว้าดีเว้ย อธิษฐานก่อนว่าซั่น
เพื่อรอพี่น้องผู้บนบูชาผ่ายกจะได้ไปพร้อมกันจะได้ไปกันหลายๆคนสิมีหมู่มีพวกมีเพื่อนมีฝูงกับพี่น้อง เพิ่นว่าอันทางเตียงเวียนไปซึ่งนรก ส่วนทางรกนั้นวกไปเมืองสวรรค์
นาน
สายกลางนั้นมุ่งสู่พระนิพพานเราทุกท่านจะเดินทางไปไหนดี
เว้าดีเว้าดี ฟังเอาพี่น้อง
อาการบูชาผ่ากับพี่น้องนะครับผู้ใดบูชาผ่าหนึ่งร้อยบาทจะได้รับเหรียญองค์พระหนึ่งองค์ผู้ใดจะ บูชาสื่อสนดที่ดินร้อยบาทก็ได้พระหนึ่งองค์กับเงินมอบให้
เออพ่อรอบเดียว
ตกคุณแม่บ่เป็นเห็ดไล่เงาเงา กันไล่เงาเงาเกเรนี่คือส่งสิไปพาเป็นพาบังสุกุลทำนองนี่ละเฮ้เฮ้เฮ้
งามครับพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องยกขึ้นแล้วบัดนี้อาพร้อมแล้วเอากบหัวลงกลาง หกเข่า เป็นการอ่อนหมอกอ่อนหวานและก็อ่อนโยนเป็นการยอดกระเทยเป็นการอาทองตนเป็นการ
สามรอบพี่น้องครับ ย่างสามรอบย่างสามรอบ
พี่น้อง
สาธุ
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
พร้อมดอกไม้ธูปเทียน
พร้อมดอกไม้ธูปเทียน
ของข้าพเจ้านี้
ของข้าพเจ้านี้
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์
ดุจดังดอกบัว
ดุจดังดอกบัว
ยกขึ้นเหนือหัว
ยกขึ้นเหนือหัว
ขออธิษฐานบูชา
ขออธิษฐานบูชา
แด่พระพุทธ
แด่พระพุทธ
บูชาแด่พระธรรม
บูชาแด่พระธรรม
น้อมนำถวายแด่พระสงฆ์
น้อมนำถวายแด่พระสงฆ์
ด้วยจิตใจจำนง
ด้วยจิตใจจำนง
ตรงต่อพระนิพพาน
ตรงต่อพระนิพพาน
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้ดวงแก้ว
ขอให้ขาดแคล้วจากบ่วงมาร
ขอให้ขาดแคล้วจากบ่วงมาร
ขอให้พบศาสนา
ขอให้พบศาสนา
พระศรีอาน
พระศรีอาน
ในอนาคต
ในอนาคตกาล
การ ด้วยอานิสงส์แห่งการทำบุญ
ด้วยอานิสงส์แห่งการทำบุญ
บูชาผ้าไตร
บูชาพระไตร
ทำบุญในวันนี้
อีก
ขอให้ข้าพระเจ้า
ตีอีกตีอีกรอบที่สอง
พร้อมครอบครัว ทั้งที่มาก็ดี
สาธ
มิได้มาก็ดี
ุ
ขอให้มีแต่ความสุข ความสำราญปราศจากภัยพิบัติพาน
รอบสองแล้วพี่น้อง อนุโมทนาสาธุเอาเด้อ
ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
สาธุสาธุโอ้ยงามครับ
ในหน้าที่การงานการศึกษา การดำเนินชีวิต ธุรกิจค้าขาย ทั้งในปัจจุบัน และอนาคต
เอาคลิปนี้พาพี่พาน้องมาเอาบุญครับก่อนไปเบิ่งเวทีพี่น้อง
ในการยกชาติ
บ้านโพนตาลครับ สาธุ โอ้งามครับคุณ
เด็ดนะครับพี่น้องเอาลุกขึ้นบ้านนี้แล้วแล้วครับพี่น้อง ครับย่ำคนบ่แดงบ่อังผู้ขากะว่าเง่าอยู่ แต่ว่ากันเวลาคนแน่นคนอังคนหลายผู้ขากะเว้าสั่นก็นี่
สาธุครับ
ครับพี่น้องเชิญเลยครับเชิญเลยครับพี่น้องปฏิบัติได้เด้อ
เอารอบที่สามรอบสุดท้ายพี่น้อง
พี่น้องเอาเชิญลุกลุกแล้วก็ย่างไปเสียบปุ่นละครับพี่น้องเสียบใส่ต้นปุ่นละสำหรับต้นโพเงินโพทองก็ดี
เอาเดี๋ยวสิพา พี่น้องขึ้นไปถวายครับบัดนี้
พี่น้องก็ไปแห่สะก่อนแห่กันในครบสามรอบหอบสามที่เอาไฟคือบนไต่มองเงิน <laughs> คือส่งปล่อยให้มืดเทียมองต้นเงิน ไฟคือบนไต่ขึ้น
อ่าพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุภูสุคนเด้อคลิปนี้เดี๋ยวเอา
<laughs> ก็จักสิวายจังไดดอก ใหญ่เอิ้นออกอากาศถอกผู้ขาเอิ้นบ่ปิด
ผ้าไตรขึ้นไปถวายกันครับสวัสดีครับ